สวัสดีค่ะวันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นการ์ดรีดเดอร์รุ่น Y-U03 จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 2 สีเลยค่ะ จะมีสีดำและสีขาว สามารถใช้งานได้ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทีวี DVD และ FM ตัวนี้จะรองรับ SD การ์ดและ TF การ์ดตรงนี้นะคะ รองรับระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ทั้ง Windows 2000 2003 XP Windows 7 80 และ Mac OS รองรับความจุถึง 512 กิกโอนถ่ายข้อมูลด้วยความเร็วสูงถึง 5 กิกะไบต์เลยนะคะ ส่วนวัสดุของเขานะคะ จะมีความแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ ขนาดของสินค้านะคะ จะกว้างอยู่ที่ 18มิลลิเมตรยาวอยู่ที่ 59มิลลิเมตรนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ น้ำหนักเบาใช้งานง่ายพกพาสะดวกง่ายขึ้นเลยนะคะ สินค้าทางร้านนะคะ มีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ